สวัสดีครับ สมาคมชาว TikTok ชุมชนชาว TikTok ทั้งหลายนะครับผมวันนี้ก็เดินทางมาที่ จังหวัดสกลนครนะครับจะเข้าไปตรวจเยี่ยมแปลงกาแฟของสมาชิก นะครับผมตอนนี้ก็ อยู่บนถนนที่กำลังจะขึ้นเขาอำเภอภูพานนะครับ เป็นถนนที่สวยงามเนาะ ก็ไม่ได้มาประมาณปีหนึ่ง ก็ถนนเส้นนี้ก็ถ้าไม่ใช่กลางวันก็ไม่มานะครับ ถ้าเป็นกลางคืนก็จะไม่มา เพราะว่า โค้งสารพัดโค้งนะครับ ถ้าเราไม่คุ้นเคยก็จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เพื่อนๆท่านใดเคยมาเม้นมาบอกกันหน่อยนะครับผมเส้นนี้ก็คือเส้นถนน เส้นกาฬสินธุ์ภูพานแล้วก็จังหวัดสกลนครนะครับ ถนนสวยงามเดี๋ยวถึงบนยอดเขาก็จะเก็บภาพวิว เขาเรียกว่า 300 โค้งให้เพื่อนๆชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่หน้าวังภูพานนะครับ คลิปนี้ก็ไว้สั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ